ที่พวกเธอเสนอกันมานี่ เรายังไม่มีงบประมาณเลยนะ
อืม ก็ใช่นะ
อืม งั้นเรามาทำนากันดีไหม มา เฮ้ย
คำถามที่ใครต่างค้นหาความหมายที่แท้ของคำว่าความรัก และฉันก็เป็นหนึ่งคนนั้นอยากถามและคอยจะได้เจอ
ล้อเล่นนา ดอกนี้เหมาะสำหรับหมวยที่สุด
กับคนรัก และในวันนี้เมื่อฉันนั้นได้พบเธอ
บ้า
ก็รู้สึกว่ารักแต่ให้
เราควรทำนาอินทรีย์ไร้สารพิษ ซึ่งช่วยลดต้นทุน
มาทำไมให้อายบ้านนาเล่านวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นะไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วง